คุณผู้ชมคะสถานการณ์ของการใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit นี่ต้องจับตากันแน่นอนนะคะเป็นความปกติใหม่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้แต่ว่าต้องยอมรับว่าราคาในท้องตลาดเนี่ยค่ะอย่างที่เรารู้กันดีนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทอันนี้ทำให้หลายคนยังเข้าไม่ถึงชุดตรวจเลยนะคะดังนั้นค่ะชุดตรวจที่จะเข้ามา แปดจุดห้า ล้านชุดช่วงกลางเดือนนี้นะคะก็ต้องจับตากันเป็นพิเศษว่าจะเข้าถึงกลุ่มไหนบ้างนะคะและที่สำคัญค่ะก็มีสถานการณ์อัปเดตว่าวันนี้ค่ะช่วงบ่ายเนี่ยนะคะจะมีหนึ่งล็อตแรกค่ะหนึ่งล้านชิ้นนะคะจากจีนมาส่งที่ไทยค่ะ มีข้อมูลนะคะว่าบ่ายวันนี้บริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยจำกัดตัวแทนจำหน่าย ATK ของบริษัท Osland Capital ได้นำเข้าชุดตรวจ ATK ล็อตแรกค่ะจำนวนหนึ่งล้านชุดถึงไทยนะคะส่วนที่เหลือก็จะทยอยมาจนครบ แปดจุดห้า ล้านชิ้นก่อนวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะคะส่วน สิบห้า กันยายนนี้ค่ะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ก็จะเริ่มกระจายชุดตรวจให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงนิยามกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็อย่างเช่นคนในบ้านติดโควิดแล้วก็สัมผัสใกล้ชิดอยู่ในชุมชนแออัดอยู่ในพื้นที่ระบาดหรืออาจจะเป็นคนที่ให้บริการผู้อื่นเป็นแม่ค้าในตลาดอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะคะโดยวันพรุ่งนี้ค่ะจะส่งมอบกันอย่างเป็นทางการก่อนจะนำชุดตรวจ ATK ไปจัดส่งให้กับหน่วยบริการต่างๆซึ่งองค์การเภสัชกรรมก็จะมีการตรวจสอบรับสินค้าตาม ที โอ อาร์ ด้วยการสุ่มตัวอย่างไปทดสอบคุณภาพที่ห้องปฏิบัติการว่าได้มาตรฐานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็จะทำการตรวจวิเคราะห์ความแม่นยำค่ะตามเกณฑ์การทดสอบที่อย.กำหนดเอาไว้แล้วการตรวจสอบอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของชมรมแพทย์ชนบทที่เคยออกมาท้วงติงเรื่องราคาเรื่องมาตรฐานก่อนหน้านี้ก็เตรียมพร้อมเดินหน้าตรวจสอบคุณภาพ Antigen Test Kit ที่ชนะการประมูลในทันทีหลังจากที่มีการกระจายชุดตรวจกันไปแล้วนะคะในส่วนของคณะกรรมการบริหารบริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยเนี่ยค่ะเขาก็ยืนยันนะคะว่าพร้อมค่ะที่จะให้ตรวจสอบคุณภาพจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะคะถ้าหากมีการกลั่นแกล้งหรือว่ามีการเสนอข้อมูลเท็จบิดเบือนแล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้กับบริษัทและผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คำบอกว่าไม่มีคุณภาพเนี่ย ต้องมาบอกด้วยหลักฐานหรือข้อมูลนะคะ เราให้มาตรฐานมาหมดทั้งมาตรฐานอย.ไทย อย.ยุโรป อย.หลายๆประเทศ และถึงมาตรฐานของประเทศจีน หรือที่เขาผลิตด้วย คือไม่อยากบอกว่า จริงๆไม่อยากโจมตีคนอื่น เราบอกว่าเราดียังไงดีกว่า และก็อยากให้ทุกคน บอกคำว่ามาตรฐานนี่คุณต้องเอาสิ่งที่เป็น คำไม่ใช่แค่คำพูดอะค่ะมันต้องเป็นข้อมูลจริงๆ
คุณผู้ชมคะหลังจากทยอยมอบชุดตรวจ ATK จนถึง สิบห้า กันยายนนี้ สบช.เขาจะเริ่มแจกจ่ายให้กับประชาชนเป็น สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ อย่างแรกค่ะก็คือมีอสมนำชุดตรวจนี้ไปแจกให้กับคนในชุมชน กลุ่มเสี่ยงต่างๆ หรือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเพื่อจะประเมินความเสี่ยงกันผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะส่วนอีกช่องทางหนึ่งคือร้านขายยานี่แหละค่ะ ร้านขายยาจะช่วยกระจาย ATK ให้นะคะ โดยจะมีเภสัชกรช่วยประเมินติดตามอาการหลังจากที่ตรวจเชื้อไปแล้วด้วยค่ะ คราวนี้นะคะ หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะถึงยี่ห้อที่กำลังจะเข้ามา แปดจุดห้า ล้านชุดเนี่ยว่ามีประสิทธิภาพมีความแม่นยำแค่ไหน ซึ่งคำถามหลักนี้นะคะ ก็มีหลายปัจจัยทีเดียวที่จะมาช่วยตรวจสอบว่ามีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่านะคะ ติดตามจากรายงานช่วงนี้ค่ะ
ชุมชนแออัดและตลาดที่มีคนหนาแน่น คือพื้นที่เป้าหมายแรกของการกระจายชุดตรวจ ATK โดยผู้นำชุมชนหรืออสส และอสม จะรับชุดตรวจและกระจายให้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง คนพิการ และผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ผู้ที่สงสัยว่ามีอาการติดเชื้อ ผู้ที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ติดเชื้อโควิด และผู้ที่ทำงานประสานงานในชุมชน ขณะที่อีกรูปแบบของการกระจายชุดตรวจ คือประชาชนในพื้นที่สีแดง ประเมินความเสี่ยงผ่านแอปเป๋าตัง จากนั้นไปขอรับชุดตรวจที่หน่วยบริการ คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล คลินิก และร้านขายยา เบื้องต้นแจกให้คนละสองชุด ใช้ตรวจห่างกัน ห้า วัน เพื่อตรวจซ้ำกรณีเมื่อตรวจครั้งแรกแล้วได้ผลเป็นลบ ถ้ามีผลเป็นบวกก็จะมีขั้นตอนเพื่อนำเข้าสู่ระบบการดูแลที่บ้านหรือ Home Isolation หรือถ้าเข้าระบบการดูแลในชุมชนหรือ Community Isolation ก็จะต้องตรวจซ้ำด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ดังนั้นประสิทธิภาพและความแม่นยำของชุดตรวจจึงมีความสำคัญ ชุดตรวจยี่ห้อเลอพูที่ชนะการประกวดราคานำไปสู่การจัดซื้อเพื่อแจกประชาชนครั้งนี้ มีความแม่นยำตามมาตรฐานของอย.คือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประสิทธิภาพของชุดตรวจก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
ลล์ที่จะเป็นเซลล์
ศาสตราจารย์ฉัตรเฉลิมอิสรางกูลณอยุธยาคณบดีคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่า
ในเชิงของ ระบบทางเดินหายใจออกมาน้อยเราก็จะได้ไวรัสออกมาน้อยนะครับมันก็คล้าย
การตรวจภายใน เจ็ด วันหลังรับเชื้อและเริ่มมีอาการ จะมีประสิทธิภาพสูงมาก ขณะที่การเก็บสิ่งส่งตรวจที่ถูกต้องจากประชาชน ปริมาณเชื้อไวรัสที่มีอยู่ในสิ่งส่งตรวจ รวมถึงคุณภาพของน้ำยาที่ใช้ในการตรวจ ก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพของชุดตรวจเช่นกัน
พี่น้องประชาชนที่ใช้ตัวที่ชุดตรวจที่เป็น self-test หรือเป็น home use เนี่ยกระบวนการที่เราจะใช้ก้านสำลีนะครับที่แหย่เข้าไปในส่วนของโพรงจมูกนะครับตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราเก็บในใน ตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะครับได้ตัวเซลล์ที่จะเป็นเซลล์บุในเชิงของระบบทางเดินหายใจออกมาน้อยเราก็จะได้ไวรัสออกมาน้อยนะครับมันก็คล้ายๆกับเหมือนเราสวอปแล้วได้ไม้เปล่ากลับมาเพราะนั้นพอเราเอามาทำปฏิกิริยากับน้ำยาก็จะไม่มีเชื้อตรงนั้นอยู่นะครับตรงนี้เป็นสองปัจจัยหลักๆนะครับทำให้เกิดผลลบปลอมแต่สำหรับผลบวกปลอมนะครับตรงนี้เองเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นจากอันหนึ่งคือเรื่องของประสิทธิภาพของชุดตรวจอย่างที่ผมเรียนว่า เราจะตรวจหาการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ชุดตรวจบางส่วนเองอาจจะมีประสิทธิภาพที่ไม่ดีพอ
หากผลตรวจเป็นบวกต้องพิจารณาร่วมกับประวัติความเสี่ยงหรือมีอาการ ส่วนใหญ่จะเป็นผลบวกจริง แต่ถ้าไม่มีอาการไม่มีประวัติสัมผัสโรค อาจเป็นผลบวกจริงหรือปลอมก็ได้ ขณะเดียวกันกรณีสัมผัสโรคมาแล้วแต่ผลเป็นลบก็ต้องระมัดระวัง และปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ชุดตรวจ ATK ที่กำลังแจกจ่ายให้ประชาชนทั้ง แปดจุดห้า ล้านชิ้นกำลังถูกจับตาจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
นั่นแหละค่ะเป็นความสำคัญของการคุมระบาดว่าถ้าจะคุมระบาดให้มีประสิทธิภาพ ATK ก็ต้องมีประสิทธิภาพด้วยเหมือนกันนะคะและการกระจายหลังจากนี้ แปดจุดห้า ล้านชุดมีความสำคัญค่ะภาคประชาสังคมที่ทำงานด้านสุขภาพเรื่องนี้ชวนจับตาสองเรื่องด้วยกันค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกคือชุดตรวจเข้ามาแล้วกระจายให้กับกลุ่มเสี่ยงจริงไหมกลุ่มเสี่ยงมีใครบ้างนะคะถ้าทำได้จริงก็จะช่วยคุมระบาดได้ดีค่ะกับอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนเมื่อสักครู่เห็นไปแล้วเรื่องของการตรวจสอบความแม่นยำของชุดตรวจแต่ละชุดนะคะ อาจจะไม่มีความจำเป็นที่ทุกคนต้องได้รับชุดตรวจแต่ว่าคนที่ควรจะได้รับต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อจริงๆค่ะแล้วก็ต้องได้รับอย่างรวดเร็วด้วยเรื่องนี้กรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและคณะทำงานโควิดชุมชนได้มองเอาไว้นะคะว่านโยบายการแจกชุดตรวจ ATK จะสามารถช่วยคุมระบาดได้ระดับหนึ่งเลยนะคะซึ่งหลังจากที่ประชาชนตรวจกันเบื้องต้นและผลเป็นบวกหน่วยบริการจะต้องอำนวยความสะดวกตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำอย่างรวดเร็วส่วนการกระจายชุดตรวจผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สะดวกกับคนรุ่นใหม่แต่ก็ต้องคำนึงถึงคนสูงอายุที่ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนด้วยนะคะการแจกไปสู่ชุมชนจึงจำเป็นต้องทำพร้อมกันหลายๆช่องทางค่ะในขณะเดียวกันก็ยังมองด้วยว่าชุดตรวจที่จะมาล็อตนี้นะคะ รวมถึงล็อตถัดไปควรจะพิถีพิถันเรื่องของประสิทธิภาพและความแม่นยำมากขึ้นค่ะ
ชุดตรวจที่จะมาในล็อตถัดไปก็ต้องพิถีพิถันมากขึ้นว่าจะเป็นชุดตรวจที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพ มี เรียกว่าอะไรอะ ความไวต่อการตรวจพบเชื้อสูงๆอย่างเงี้ยงั้นก็ควรจะต้องพิจารณาให้ถ้วนถี่ในการจัดหาชุดตรวจอันต่อไป
ครับผม
และก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญพอๆกันกับชุดตรวจก็คือว่าผมอยากเห็น การแจกจ่ายหรือการกระจายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงและกว้างขวาง คือ
อืม
คือชุดตรวจมันเป็นเพียงแค่ทำให้รู้ว่าติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อแต่หน้ากากอนามัยที่ดีและมีคุณภาพมันคืออุปกรณ์ป้องกันที่สำคัญที่ที่รัฐควรจะต้อง เ, เร่งในการที่จะ แจกจ่ายให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงและเพียงพอ
สำหรับนโยบายการแจกชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน แปดจุดห้า ล้านชิ้น ด้านหนึ่งก็จะช่วยลดภาระประชาชนในการเข้าถึงชุดตรวจนะคะ อีกด้านก็คือช่วยให้ราคาของชุดตรวจในท้องตลาดถูกลงค่ะ โดยหลังจากมาตรการคลายล็อกดาวน์กระทรวงสาธารณสุขวางแผนนำร่องให้สถานประกอบการโรงงาน ร้านอาหารได้ใช้ชุดตรวจ เอ ที เค เพื่อคัดกรองพนักงานและลูกค้าในทุกสัปดาห์ หรือโควิดฟรีก็จะยิ่งทำให้สามารถควบคุมโรคได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่เราต้องตรวจสอบคุณภาพชุดตรวจ แปดจุดห้า ล้านชิ้น ที่จะถูกแจกจ่ายให้กับประชาชนนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือมันส่งผลที่ชัดมากต่อการคุมระบาดหลังจากนี้ด้วยนะคะ ซึ่งการตรวจสอบการคู่ขนานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้ก็จะมีทั้งส่วนของเครือข่ายภาคประชาสังคม อย่างที่บอกไปชมรมแพทย์ชนบท รวมถึงกลไกรัฐอย่างองค์การเภสัชกรรมก็จะเข้ามาช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ โดยมอบหมายให้คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ทดสอบคุณภาพให้ได้ตามเกณฑ์ของอย.ด้วยนะคะ พรุ่งนี้ค่ะคุณธีรเดชคุณธิดารัตน์เดี๋ยวชวนคุยกันต่อเรื่องของบทบาทเภสัชกรนะคะ ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งละที่จะช่วยกระจายชุดตรวจ เอ ที เค ตรงนี้เขาจะมีบทบาทเพิ่มในการช่วยติดตามแล้วก็ตรวจสอบอาการของผู้ป่วยต่อเนื่องมากขึ้นด้วยค่ะ
เห็นเมื่อสักครู่นี้ลงไปตรวจสอบเองที่ร้านยาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ราคาชุดหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่ได้คะตอนนี้
สองร้อยถึงสามร้อย บาท อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายคนยังเข้าไม่ถึงชุดตรวจด้วยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็จะแบ่งเป็น เอ ที เค ที่ซื้อได้กับรอที่จะมาแจกฟรี ซึ่งเส้นทางมันจะแตกต่างกันนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณบุษรินค่ะ
ค่ะ